มาแล้ว wave incoming แปลว่า wave มันจะแตกแล้ว สิบ wave เอง คิว
เออ
โอ้ยมีเสียงแล้วคิว อัดอยู่เปล่าตอนนี้ โอ้ชาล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 าชาลาลา in the defense
ยังหนึ่งแล้วอ่ะ
ไอคิวคอและคอสั้น แขนขาแม่งกระเด็นเต็มเลย
มีหมอดนะ
ใครแม่งบีบแต่วะ
เด็กร้องเลย
ดูเนี่ย บอกเธอเธอ เราอัดคลิปกันอยู่นะ เสียงเข้าเต็มเลย โอ้โห แม่งมีเอ็ดด่าไม่เอ็ดต่อด้วย
อุ้ย เงียบเลย
เยอะแยะ
ฮะ
คิวน่าจะเคยนะรีเฟซของวอยอ่ะ
เออ ทำไมหรอ ไม่ใช่
พูดถึงก็ได้ยินเสียงคนเอ็ดอ่ะ เหมือนกับคนด่าหมา
ใช่ใช่ใช่ เงียบเลยเงียบเลย
เหมือนกับหมาแม่งเห่าแล้วเอ็ดหมาประมาณนั้นน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีคนตามก็เลเซอร์เนี่ย
กลัวอะไรเล่า กลัวอะไรเล่า yes
<laughs> รู้เลยใช่ไหมว่าใครฆ่า
ดึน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 
เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้เลยอ่ะเดี๋ยวรู้
สักพักใครก็ได้ปล่อยให้กูตายที เดี๋ยวกูชุบตัวเองได้
You know, everybody wants to have,
แต่ว่าไงเล็งโคตรแม่นเลยเมื่อกี้
highest love. Be loved. I see the love, the way you wanna be loved. It's where you wanna see and feel it, baby. I feel the love, it's where you wanna be loved. It's where you wanna see.
เฮ้ยเฮ้ย เรียบร้อย เอามา แต่ตอนนี้เป็นการเป็นงานต้องรีบชุบ
And feel it, baby. I feel the love, ไปฝั่งนี้หน่อยอ่ะ
โอ้โหฝั่งโน้นเยอะ
ตาลิงอ่ะ
ระวัง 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 โอ้ระวัง
ตุ้มอย่าเรียบร้อย
ก็เห็นมอนมันเยอะ
วางโค้ดวางโค้ดที่ทำอะไรได้อะ
ไฟบอล มอนไม่ค่อยตกนะ เนี่ย เฮ้ย ข้างหลังกดเลเซอร์
โอ้นี่จะเอาให้โดนนะตอนแรกก็ไม่โดนแล้วนะ พอโดนเท่านั้นแม่งโดนเลย ตอนแรกมันก็ไม่โดนนะแต่พอมันโดนปุ๊บมันนั่นแหละโอ้โหโดนเลย
เฮ้ย นิสัยถอยๆนี่ผมคนเดียวก็พอละ แต่เปล่าหรอกยิ่งมีเยอะก็ยิ่งมัน เปลี่ยนมอกพี่อาร์ตหายอีกแล้ว ทีเดียวตาย เอ้ยเอ้ยเอ้ยฟิวชั่นโมเอะ
เข้ามาเข้ามา
อ่ะฆ่ากูรอด
เขาเยี่ยมเขาเยี่ยมเขาเยี่ยมเดี๋ยวรู้เลย
ใครแม่งกดวะโจ เอ๊ะใครวะเอ๊ะใครวะ <laughs> กำลังเลงเลยอ่ะ อุ้ย ไม่ได้โดนเลเซอร์โดนอะไรไม่รู้ โดนอะไรวะ เฮ้ยอันนี้ไม่ใช่เหมือนโดนเลเซอร์นะเว้ยแต่ไม่รู้โดนอะไร
เจ๋งว่ะว่าไปก็ดี
หวัดลน อุ้ย Heavy Impact
ฮะ
จริงๆเออ
จริงเหรอ โอ้อะไรวะ
อยากเห็น Heavy Impact ว่าเอา
คืออะไร
เดี๋ยวไปกระโดดกระโดดตึกลงมาให้
คืออะไร
ต้องขึ้นไปบนยอดต้นไม้แล้วกระโดด เฮ้ย ไม่เจอกล่องเพียบเลยตรงนี้ เฮ้ยกล่องเยอะจริงไว้แถวนี้
การว่าง
วัดจะ Heavy Impact
วางกับดักอยู่
ก็ลอง Heavy Impact นะ ไปไหนไม่ได้เลย เฮ้ยเดี๋ยวผมจะลอง Heavy Impact นะคิวอยู่ไหน คิวอยู่ไหนวะ คิว
บ้าน
จะกระโดดลงมาแล้วนะ
บ้าน ไหนอะ
โดดแล้ว
ไหนวะ
เอาเฮีย
อะไร
ไม่ขึ้น
เออแป๊กโอ้แป๊ก
สูงสูงสูงไม่พอ
แป๊ก
กูบอกแล้วว่าต้องนู่นคิวไปต้นไม้กัน ไปต้นไม้น่าจะติด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวจะขึ้นยอดต้นไม้ก่อนเดี๋ยวขึ้นเสร็จแล้วเดี๋ยวให้มาดู ต้นไม้หนีซ็อกเกอร์ ไม่ work ว่ะขึ้นยอดไม่ได้ ไปหาที่อื่นดีกว่าตรงนี้กูไม่เอาละ อ้อ ฮอตล้น การเดียน
I like if you spend your time on me.
ระดับสามพอล่มแล้วได้ด้วยประเด็น
เฮ้ยถ่ายคลิปอยู่แล้วไปพูดอย่างนั้นทำไมอ่ะ
ฮะ ทำไมอ่ะ
เอ้าคือถ่ายคลิปให้คนอื่นดูไม่ใช่เหรอ
มันมีมันมีแค่ช็อตช็อต ไม่เห็นเป็นไรเลยเขาฟังไม่รู้เรื่องหรอก
ถุย
ตืดเนี่ย
เฮ้ยมันเป็นบั๊กมันแก้แล้วเว้ย จบป่ะ
คือคือลงไม่ได้แล้วใช่ป่ะ
เปล่าพูดในคลิปเฉย
พร้อมไปไหนหมดวะเนี่ย สาวางไว้ไม่รู้ ยาโอ้โหสาวางกับดักไว้ให้มันเข้ามา มาขอบคุณโค้ด โอ้โห
ๆเฮ้ยทำสีเหลืองปิกาจู
ไฟฟ้าแสนโวลต์เนี่ยช็อตอยู่เลยเนี่ย
เฮ้ยไฟฟ้าต้องสีม่วงเว้ย
เออเจ๋งเจ๋ง
เป็นสีอาเบะ
แทงทะลุตูด อุ้ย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 เกือบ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 โอ้โห เลือดเยอะ
สีสันบันเทิง
นี่ใช่ไหมเซนจูรี่เมื่อกี้
เหมือนจะหลุดว่ะหลุดจริงๆด้วย
สองเวฟเองโจ มา
แม่ง
เฮ้ยอัดคลิปอย่างเงี้ยมันเหมือนกับว่าไงนะ บอกให้เขารู้ว่าเนี่ยเลเซอร์อันตรายนะมันไม่ดี
บอกบ่อยๆก็ไม่ดีนะ
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โถ่เอ้ยอะไรวะเนี่ยหลุดอีกแล้วเป็นไรวะ
จริงไหมเนี่ย เออวะ
ไม่เห็นเหรอว่าโจหลุดไปแล้ว
เพิ่งเห็น ฮึบ เป็นไงล่ะไม่ เนี่ยเดี๋ยวผมเอาไม่ทันละกำลังจะบอกเลยจะไปอยู่หน้าเลเซอร์แล้วจะไม่ตายให้ดู เดี๋ยวรอบหน้าไว้จะทำ เดี๋ยวกดเลเซอร์เมื่อไหร่บอกด้วยนะเดี๋ยวจะโชว์ให้ดู พี่โจเน็ตหลุดนะเนี่ย ไม่ใช่แค่หลุดจากเกม
อะไรเดี๋ยวปิดเกม
ส stream โจก็หลุดป่ะ
ปิดเกม stream ไม่หลุด ถ้าหลุดถ้าเกิดถ้าเกิดเน็ตโจหลุดนะ พี เอ็ก ก็หลุดแล้วดิ
เฮ้ย งั้นโจต้องไอ้นี่แล้วแหละอะไรนะกดไอ้ใน stream มากด cast ว่าไฟล์เราขาดไปหรือเปล่า มันหลุดออกไปเลยใช่ป่ะ
ไม่
แต่ หรือค้าง
มันหลุดออกนอกเกมแต่ว่ามัน
อ๋ออันนั้นไม่เกี่ยว ถ้าอยู่ๆหลุดปั๊บออกจาก Windows เล่นเกมเลยอย่างนั้นเนี่ย
เฮ้ยปลาหมึกจะตายแล้วอุ้ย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 
เฮ้ยโม เลเซอร์ไม่กลัวหรอก
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
นี่ฮิวดูนี่ไม่ตายเห็นเปล่า
ไม่ไม่ไม่มาชุบก่อนมาชุบก่อน
เอาไหนวะ
ด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้า
เล่นโขนก่อนทิ้ง
ไอ้ยังยิงไม่เข้าเลยอ่ะ โอ้โห
เฮ้ยตรงไหนเลเซอร์ยังกดได้วะเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูโดนเลเซอร์แล้วไม่ตาย
โอ้
ไหนไหนเลเซอร์กดดิ กดเลเซอร์ดิ กดเลเซอร์มาโอ้โหตายจนได้กำลังจะ act เลยว่ากูไม่ตาย เฮ้ยหมดล้นหมดล้น <laughs> อย่ายิงตัวสุดท้ายก่อนแล้วกัน
โหไปคืบเลยทั้งนู้น
<laughs> รู้แล้วจะทำอะไร ไหนไหนครูดาวอ่ะกลัวที่ไหนไม่เคยตายหรอก ยิงดิเดี๋ยวเอ้ย ไอเดี๋ยวเอ้ยไม่ตายเห็นเปล่า อ๋อได้ของ skill เดคิว
ลูกกระสุนหมดนี่หว่าโอ้ยว่ากูแย่ เฮ้ยมาตีบ้านแล้วโค้ช
ไอจอยมา
โยโยโย
โยโยโย
ว่าไงพี่ยักษ์ พี่ยักษ์
ครับ
ยัด อัดคลิปอยู่ส่งเสียงแล้ว
ขา ยี่ฮิว
ไม่ไหวจะเคลียร์
พี่ยักษ์ครับ
ฮะ
มีอะไรถามครับ
ถามมาเลยครับ
ตัวพีสนุกไหมพี่
สุพีทไปเห็นแล้วเหรอ ไอ้เหี้ยสุดตีนเลยแม่งของจริงเลยล่ะ
กดเลเซอร์ดิ ไม่กลัวตายหรอก
ตัวพีสนุกไหมอะพี่
กดเลเซอร์ดิโดเอ้ย
ยังไม่ได้อ่านเลย
แหมมี
เจอแล้วเลย
มีคนมาคอมเมนต์เป็นภาษาอังกฤษด้วยโอ้โหไฮโซ
หาไม่เจออ่ะ
เด็กพี่เด็กพี่เด็กเอฟ
จริงอ่ะ
เออ
พี่อัดคลิปอยู่พี่
ฮะ
อัดคลิปอยู่
ขอโทษขอโทษ กูสอนกูสอน
อ๋อ อ้าวไม่ใช่เซล
เฮ้ยได้เบสแล้วขาดบูปิน
นะ
เต้ออสออสเบส
ได้ได้ได้เอา